ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเริ่มประกาศใช้โครงสร้างใหม่อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันครับมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ การระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบกับการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของลูกค้าของทางธนาคาร รวมถึงสถาบันการเงินอื่น ที่เข้ามามีบทบาท ในการแข่งขันในธุรกิจของทางการธนาคารมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วในส่วนของพนักงานของเราอยู่หลายเจเนอเรชัน รวมถึงในส่วนของคู่ค้าคู่ความร่วมมือ ซึ่งอาจจะมีในส่วนของสตาร์ทอัพ tech startup รวมถึงการที่ธนาคารพิจารณาเรื่องของการลงทุนในแง่ของ Venture Capital และสุดท้ายนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการที่ทางธนาคารเองเนี่ยต้องมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน เพื่อไปสู่ธนาคารที่ยั่งยืน ปัจจัยสำคัญในการปรับเปลี่ยน อันแรกก็คือเรื่องของภาวะผู้นำ ซึ่งภาวะผู้นำที่ได้กล่าวถึงนี้ไม่ใช่เป็นภาวะผู้นำในระดับของผู้จัดการ หรือในส่วนของ เอ็ม ซี เท่านั้น ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ในส่วนของ ผู้อำนวยการฝ่าย ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัด จนถึงผู้จัดการสาขา ที่คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบริบทของการเป็น leadership ให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการที่ธนาคารจะมุ่งสู่ innovation เนื่องจากว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่านวัตกรรมต่างๆเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กร Digitalization และ ไอ ที ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาสนับสนุนในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะยิ่งการเปลี่ยนแปลงของธนาคาร และสุดท้ายนะครับ การปรับปรุงโครงสร้างรวมถึงกระบวนการทำงานต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การดำเนินงานของธนาคารภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างยั่งยืน การก้าวไปสู่เป้าหมายที่จะทำให้ธกสมีการเปลี่ยนแปลงสู่โครงสร้างองค์กรดังกล่าว เราจะมีองค์ประกอบสำคัญเป็น ห้า ปัจจัยดังนี้ อันที่หนึ่ง เรื่องของทางด้านธุรกิจหรือ business ธนาคารจะต้องขับเคลื่อนภารกิจสำคัญในการช่วยเหลือลูกค้าและชุมชนให้มากยิ่งขึ้น ด้านองค์กรหรือ organization คงต้องหลีกหนีไม่พ้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร รวมถึงวิธีการทำงานให้สอดคล้องกับการดำเนินงานธุรกิจและสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ด้านบุคลากรหรือ people คงจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพ และดูแลบุคลากรให้สอดคล้องกับความต้องการธุรกิจ ทั้งในส่วนของที่เป็น hard skill และ soft skill รวมถึงที่จะขาดไม่ได้คือการยกศักยภาพของลูกค้าและชุมชน ด้านกระบวนงานหรือ process เรามีการทบทวนปรับปรุง รวมถึงระบบต่างๆที่จะให้บริการในส่วนของลูกค้า รวมถึงกระบวนการในการที่จะบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายด้านเทคโนโลยี จะต้องมีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน ซึ่งรวมถึงการนำข้อมูลมาใช้เพื่อการวิเคราะห์สนับสนุนในการปฏิบัติงาน สิ่งสำคัญในการดำเนินการดังกล่าวก็คือในเรื่องการที่เราคงต้องมาคิดถึง culture และ mindset โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของทางพนักงาน การขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวผ่านห้าองค์ประกอบคงจะเป็นปัจจัยที่จะสนับสนุนให้การบริหารจัดการองค์กรของธกส เป็นในรูปแบบของ Dual Organization ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็คงจะมีทั้งในส่วนของที่เป็นแบบดั้งเดิมหรือ Traditional Bank ซึ่งการเป็น Traditional Traditional Bank ก็คงเป็นเรื่องของการที่มองเป็นนักกีฬาที่เป็นนักวิ่งมาราธอน ที่มองเป้าหมายระยะไกลแต่บางครั้งเองเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงต้องยืดหยุ่นในการปรับตัวซึ่งอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ รวมถึงรูปแบบ Dual Organization ของทางธนาคารที่ต้องมุ่งเน้นคือการทำงานแบบ Agile ที่ยืดหยุ่น กระชับฉับไวและรองรับการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเปรียบเหมือนกับนักวิ่งสปรินเตอร์หรือนักวิ่งเร็วที่มีเป้าหมายระยะสั้น หากไม่สามารถดำเนินการได้ก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดล้อสอดคล้องกับภารกิจหรือบริบทในการดำเนินการ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะครับก็คงจะต้องเป็นการค่อยๆเพิ่มสัดส่วนในการทำงานแบบ Agile เข้าไปในองค์กรธกสให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งการทำงานแบบ Agile จะถูกกำหนดในหน่วยงานหรือกระบวนการที่สามารถดำเนินการได้ และจะมีการศึกษาความเป็นไปได้ในการบริหารจัดการแบบ Activity Based Costing เนื่องจากว่าที่ผ่านมาการพิจารณาในส่วนของ กำไรหรือผลตอบแทนรวมถึง ประโยชน์ของแต่ละโครงการ มันก็จะมองในองค์รวมแต่ไม่มีการแยกแบ่งแยกในของการที่ว่าโครงการไหนประสบความสำเร็จหรือโครงการไหนที่ล้มเหลวซึ่งอาจจะต้องเอาอันดังกล่าวมาเป็นบทเรียนในการปรับและประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ทั้งนี้โครงสร้างองค์กรแบบ Traditional Bank ก็คงจะไม่ได้ถูกละเลยไป แต่คงจะได้มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการการปรับในเรื่องของกลไกอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อยกระดับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการเปลี่ยนแปลงองค์กรในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสี่ระยะ โดยระยะที่หนึ่งหรือระยะนำร่อง เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่จนถึงมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการนำร่องการทำงานแบบ Agile กับส่วนงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา และมีการปรับทบทวนโครงสร้างองค์กรและกลไกต่างๆสำหรับส่วนงานที่เหลือ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายสู่ความสำเร็จหรือ milestone ให้มากยิ่งขึ้น การขยายผลและการเชื่อมโยงสิ่งที่เกี่ยวข้อง โดยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะยิ่งการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานและการให้บริการของภูมิภาคและสาขา ให้สะท้อนถึงความต้องการและการให้บริการลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ลำดับถัดไปก็คือการที่จะยกระดับธนาคารให้เป็น Rural Universal Bank ซึ่งจะต้องเริ่มตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสุดท้ายครับ เราจะสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรธกสเรา โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การก้าวไปสู่การเป็น Dual Organization นั้น ธกสต้องมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของระบบนิเวศหรือ Ecosystem ให้เหมาะสมกับการทำงาน โดยเฉพาะยิ่งแนวทางการทำงานในลักษณะของที่เป็น Project Base เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงสุด โดยที่การทำงานดังกล่าวจะต้องรองรับในส่วนของการที่ทำงานแบบที่เป็น Traditional Bank และแบบ Agile หรือเป็นลักษณะของ Digital Banking ให้สามารถทำงานร่วมกันได้ สำหรับทิศทางและแผนงานของหน่วยงาน เช่น การเลือกหน่วยงานที่ทำงานแบบ Agile Way of Working หรือการกำหนดกระบวนการทำงานหรือ Work Practice เพื่อเพิ่ม Agile เช่นการใช้แนวทาง Design Thinking รวมถึง Scrum ในการที่เป็นแนวทางเข้ามาปรับในเรื่องการพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์ รวมถึงกระบวนการทำงาน ให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนั้นแล้วการบริหาร การเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆ เช่น การกำหนดรูปแบบอัตรากำลังที่เหมาะสม การกำหนดตัวชี้วัดสู่ผลสัมฤทธิ์ และการกำหนดค่าตอบแทนที่ต้องสอดคล้องกับการทำงานและปริมาณงานที่เกิดขึ้น ทักษะความสามารถและ mindset เป็นสิ่งจำเป็นครับ ในส่วนของการทำงานที่เป็น work of way of working เช่น กลุ่มที่มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ในสถานการณ์ต่างๆ และสุดท้ายการมุ่งสู่เทคโนโลยีภายใต้แพลตฟอร์ม โปรแกรม เครื่องมือ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงการบริหารจัดการโครงการ การสื่อสาร และการสร้างศักยภาพในการให้บริการให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โครงสร้างองค์กรของธนาคารในอนาคต คงเป็นแนวทางที่จะทำอย่างไรให้ธกสของเรา มุ่งเน้นในการมองในเรื่องของ Customer Focus มากยิ่งขึ้น ผ่านความเข้าใจสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการพิจารณาในส่วนของ Customer Journey Customer Experience และ Customer Segmentation ให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วคงจะต้องมุ่งเน้นเรื่องการลดการกระจายงานจากส่วนกลางไปยังภูมิภาค โดยจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบกลยุทธ์ของลูกค้า และหน่วยงานที่ดูแลช่องทางการให้บริการลูกค้า รวมถึงช่องทางการบริการที่สาขาหรือ One Channel ที่จะต้องถูกหยิบยกขึ้นมาในการบริการดังกล่าวให้มีภาพที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โครงสร้างของธกสที่จะไปแบ่งออกเป็นเจ็ด ด้านหลักๆซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของด้านหน้าบ้านของเราครับหรือ Client Facing ก็คือจุดที่จะลูกค้าจะเข้ามา รับหรือใช้บริการจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆก็ประกอบด้วย ทำอย่างไรนะครับการทำงานจะต้องสะดวก รวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเหมาะกับการเปลี่ยนแปลงในการให้บริการลูกค้า นอกจากนั้นจะมีการดูแลในส่วนของผลิตภัณฑ์ การพัฒนาเศรษฐกิจ การบริหารจัดการหนี้ รวมถึงงานด้านสาขา ให้สามารถเพิ่มความชัดเจนในการทำงานได้ดียิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุปได้ดังนี้นะครับ ด้านธุรกิจธนาคารและธุรกิจสินเชื่อ เป็นการรวมงานที่มีการออกแบบ และนโยบายทางด้านผลิตภัณฑ์และบริการไว้ด้วยกัน โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของธุรกิจสินเชื่อได้แบ่งตามกลุ่มลูกค้าให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประกอบด้วยในส่วนของบุคคลซึ่งเรารู้จักใน ส่วนที่เราเรียกว่า เอส หนึ่ง และ เอส สอง รวมถึงสถาบันและผู้ประกอบการหรือ เอส สาม นอกจากนั้นจะมีการเพิ่มในส่วนของฝ่ายกลยุทธ์ลูกค้าที่สามารถพัฒนาเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละกลุ่ม เพื่อบริหารในหน้าของที่เป็น Product Portfolio ของลูกค้าให้เหมาะสมยิ่งขึ้น รวมถึงจะช่วยในส่วนของสาขาในการคิดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าแต่ละกลุ่ม ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น ด้านนโยบายรัฐและบริหารจัดการคุณภาพหนี้ ที่ผ่านมาเราคงเห็นว่าธนาคารมีโครงการนโยบายรัฐที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมถึงลูกค้าเองก็มีแนวโน้มศักยภาพในการชำระหนี้ที่น้อยลง ดังนั้นการแบ่งสายงานบริหารจัดการคุณภาพหนี้เป็นไปตามลักษณะหนี้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่เกิดจากนโยบายโครงการภาครัฐหรือหนี้ที่เกิดจากลูกค้าธกส การบริหารจัดการคุณภาพหนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่มีการปรับบทบาทการตามหนี้เป็นการบริหารคุณภาพหนี้ตั้งแต่เป็นหนี้คุณภาพดี เพื่ออะไรครับป้องกันไม่ให้หนี้เหล่านั้นเป็นหนี้เสียหรือต้องการที่จะลดการเกิด เอ็น พี แอล ด้านพัฒนาเศรษฐกิจก็ยังคงมุ่งเน้นยกระดับศักยภาพของเศรษฐกิจชุมชน โดยแต่ละส่วนงานที่จะดูแลก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่มีความแตกต่างกันไป สิ่งสำคัญ ก็คือด้านบริหารสาขา มีการเพิ่มสายงานกิจการสาขาเพื่อขับเคลื่อนงานที่เป็น day to day operation ของแต่ละกิจการฝ่ายกิจการสาขา และมีการปรับบทบาทสำนักบริหารจัดการสาขาภาค โดยเพิ่มบทบาทการกรองงาน การประสานงานให้กับสาขา รวมถึงเป็นศูนย์กลางในการรับและส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคไปยังสำนักงานใหญ่ รวมถึงรับจากสำนักงานใหญ่ไปให้ทางภูมิภาคให้มีการสื่อสารและทำความเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วเราจะต้องยกระดับในการบริการโดยเฉพาะยิ่งการบริการของสาขาโดยมีการกำกับดูแลมาตรฐานการให้บริการของสาขา ซึ่งจะช่วยให้สาขาเองสามารถออกจัดการได้ดียิ่งขึ้นและลดภาระงาน ทั้งนี้ธนาคารอยู่ในกระบวนการการทบทวนโครงสร้างของฝ่ายธนาคารและภูมิภาค ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป สำหรับงานที่เป็นหลังบ้านหรือ Operation Excellence คงจะมุ่งเน้นไปยังการเพิ่มความชัดเจนในโครงสร้างองค์กรและกระบวนการทำงาน โดยเฉพาะยิ่งส่งเสริมทางด้านกลยุทธ์และทิศทางขององค์กรให้มากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความคล่องตัว ความรวดเร็วในการประสานงาน และตอบสนองบริบทของสถาบันการเงินที่เปลี่ยนแปลงไป และคำนึงถึงการบูรณาการงานในการจัดงานเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง และความเป็นเอกภาพของธนาคาร โดยสรุปงานทางด้านของ Operation Excellence มีดังนี้ครับ ด้านดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการทบทวนและมีการปรับปรุงงาน เพื่อรองรับการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในธกส รวมถึงเราจะมีโครงการที่เกี่ยวกับ Digital Banking เพื่อนำบริการและผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเฉพาะกลุ่ม ด้านยุทธศาสตร์องค์กร เป็นด้านที่รวมงานที่คิด งานวางแผน งานติดตาม และกำกับดูแลผลการดำเนินงานหรือ performance ในภาพรวมขององค์กร รวมถึงการดำเนินงานที่เกี่ยวกับฐานะการเงินและสภาพคล่อง และการสร้างรายได้จากผลตอบแทนตลาดเงิน ด้านบริหารองค์กรที่จะดูแลด้านทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาศักยภาพของพนักงาน และเป็นศูนย์รวมของงานที่เป็น Corporate Service ต่างๆ เพื่อให้งานให้บริการในส่วนกลางและภูมิภาคสามารถขับเคลื่อนงานของทางธนาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้น ภายใต้โครงสร้างใหม่จะให้ความสำคัญกับ Three Line of Defense โดยมีการปรับบาทปรับบทบาทงานที่เป็น Second Line หรือที่เรารู้จักในนามของสายงานกำกับการปฏิบัติงาน และ Third Line หรือสายงานตรวจสอบ ที่คงจะต้องมุ่งเน้นการบริการทำงานร่วมกันให้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้การบริหารความเสี่ยง การควบคุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แผนการเดินทางไปสู่โครงสร้างองค์กรใหม่ในอนาคต เป็นการนำโครงสร้างองค์กรเพื่อปฏิบัติใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของธกส โดยจะมีการทบทวนกระบวนการและกลไกต่างๆ รวมถึงแผนการในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะยิ่งด้านองค์กร จะมุ่งเน้นไปที่การศึกษาโครงสร้างองค์กรในระดับภูมิภาค และโครงสร้างองค์กรของภูมิภาค ด้านกระบวนการจะมีการทบทวนกระบวนการหลักและกระบวนการย่อย รวมถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้โครงสร้างองค์กร เช่น การปรับแผนงบประมาณ เอกสาร รวมถึงคณะกรร การต่างๆ ด้านเทคโนโลยี ได้มีการกำหนดโครงการในลักษณะที่เป็น Data Analytics เช่น การพัฒนาเชิงลึก การคาดการณ์อนาคต รวมถึง Business Model ใหม่ๆ ในการสร้างโอกาสทางธุรกิจ และสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งครับ คือด้านบุคลากร จะมีการเตรียมความพร้อมในการจัดสรรบุคลากร การเตรียมความพร้อมพนักงานสู่โครงสร้างองค์กรใหม่ หรือ Capability Enhancement and Mindset และมีการทบทวนสายอาชีพ มี Specialist Career Track ที่ชัดเจน พร้อมทั้งการพัฒนาบุคลากรตามสายอาชีพใหม่ และศึกษารูปแบบการจ้างงาน ท้ายสุดนี้ ขอให้เพื่อนๆพนักงานทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนธนาคาร เพื่อให้รองรับการเปลี่ยนแปลง สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และความยั่งยืนของธกสอันเป็นที่รักของเรา ขอบคุณครับ